เมื่อวาน
ว่า
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ว่ากันด้วยเรื่อง คำว่าวังเวง
วังเวง
วันนี้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ภูมิใจเสนออีกหนึ่งคำ
ค่ะ
จนมุม
จนมุม
จากวังเวง
มาเป็นจนมุมได้ยังไงต้องติดตามค่ะ
ย้อนกลับไปดูเมื่อวาน
ค่ะ
สักนิดหนึ่งทำไมเราจึงบอกว่าบรรยากาศประเทศมันวังเวง เห็นอะไรก็ไม่ชัด เอาเพจขึ้นจอเลยนะฮะวังเวง
มันมีที่มา
จำได้ใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับเมื่อวานเราบอกว่า ประเทศไทยวันนี้เขาไม่ได้กลัวภาษีทรัมป์
ไม่กลัวแล้ว
ประเทศไทยวันนี้เขากลัวความไม่ชัดเจนทางการเมือง เขาไม่รู้ว่าการเมืองประเทศไทยจะไปต่ออย่างไร
จะออกอะไรเดาไม่ถูก
ไกลเกิน19ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย มันเป็นอย่างไร บ่อหลุมนรกมันอยู่ตรงไหน พ้น9ที่10ไปแล้วมีโอกาสลงนรกได้ทั้งนั้น นี่ก็คือภาพประเทศไทยบรรยากาศประเทศไทยจริงๆ
พูดซะน่ากลัวเลยนะ พูดซะน่ากลัว
จะมากักมาบังทำไมเอากันตรงๆเอาเป็นว่าถ้าพูดถึง
พูดน่ากลัวเกินไป
การเมืองมันอึมครึมนะ มีอยู่สองเรื่อง เอาแค่สองเรื่องหัวใจก็จะวายจริงๆ
จริงๆวายจริงๆค่ะ
การเมืองอึมครึมมีหลายเรื่องมากเอาแค่สองเรื่องเป็นสองเรื่องที่มันตีคู่กันไปเลย
ใช่แล้ว
มันคนละเรื่อง
เดียวกันหรือเปล่า
เพราะมันเป็นสองเรื่อง แต่ มันมีผล ต่อกันและกันอย่างแยกไม่ได้ จะมองการเมืองประเทศมองแยกเป็นส่วนๆไม่ได้ต้องมองทุกส่วน จับมาต่อจิ๊กซอว์เข้าหากันและจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ซ้ายมือบนจอจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ คดีหัวเลือกสวไปไกลเล่นถึงลูกเนวินแปลว่าอะไร
คำถามคือ
ยังเหลือพื้นที่ให้เกี้ยเสียกันหรือไม่แล้วมีเครื่องหมายคำถาม3ตัวแสดงว่า หาคำตอบไม่ได้จริงๆช่วยตอบหน่อย
จริงๆนะ หัวเลือกสวมันเป็นประเด็นร้อนมันเป็นประเด็นประเทศ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องหาคำตอบมันต้องทำให้ชัด หัวหรือไม่ใครหัว ทำให้เป็นคดีขึ้นมาก็ถูกต้องแต่มีคนหยิบฉวยเอาคดีหัวเลือกสว
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นประเด็นทางการเมืองเรื่อง ห้ำหั่นกันฟาดฟันกัน
ค่ะ
ทำสงครามตัวแทนใส่กัน ทีนี้สถานการณ์ของคดีหัวเลือกสวนะ แรกๆก็ไม่มีอะไร เริ่มจากเรียกสวสีน้ำเงินไปรับทราบข้อกล่าวหาหัวสว
ค่ะ
ในเวลาต่อมาก็เริ่มขยับเรียกระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการบางกระทรวงของพรรคภูมิใจไทยไปรับทราบข้อกล่าวหา อยู่เบื้องหลังการหัวเลือกสว
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแหละ
ขณะเดียวกันก็มีการปล่อยข่าว
ค่ะ
แล้วก็ใช้ใครต่อใครออกมาเปิดข่าว เปิดจนลั่นจ้อนไปหมด เปิดจนกระทั่งสังคมได้เห็นชื่อชัยชนกชิดชอบลูกเนวิน ต้องสงสัยว่าจะเอี่ยว ฮั้วเลือกสวด้วย
หัวเลือกสวด้วย
ดังนั้นจึงกลายเป็นประเด็นคดีฮั้วเลือกสวมันไปไกล
ค่ะ
เล่นถึงลูกชายเนวิน
ค่ะ
คำถามก็คือ
แล้วจะคุยกันได้ไหม
แดงน้ำเงินที่เขาทำสงครามผ่านคดีฮั้วเลือกสวเขายังจะเหลือพื้นที่ให้เกี้ยเซียกันหรือไม่
มีคุยกันได้ไหม
ตรงนี้ มันทำให้เกิดสถานการณ์วังเวง
แสดงว่าคนเขาก็กังวล
สองผู้ยิ่งใหญ่เขาปะทะกันจนกระทั่ง ไม่ใช่หัวล้างข้างแตกนะ
เลือดสาดแล้ว
ปะทะกันจนกระทั่งบ้านของเรามันจะพังพินาศไปทั้งหลังละโอเค
แล้วจะคุยกันยังไงมาถึงจุดนี้
เล่นถึงลูก จะยอมกันไหมจะคุยกันไหม เหลือพื้นที่ให้เกียรติเสียกันหรือเปล่าล่ะดูทางขวามือบนจอ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง แดงน้ำเงินจบแล้ว
<laughs>
น้ำเงินยอมคายมท.1ภายใต้สมการ1แลก2ข่าวนี้ชัวร์หรือมั่วคะ
ข่าวนี้ ถูกปล่อยออกมาเมื่อ2วันก่อน
ค่ะ
เมื่อวานเราจึงหยิบฉวยมารายงานคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรายงานว่ามีคนเขาผลิตข่าวนี้ออกมานะ
ค่ะ
แต่เราก็มีบรรทัดสุดท้ายนะ ชัวร์หรือมั่ว
ใช่
ข่าวที่ปล่อยออกมาเมื่อ2วันก่อนเขาบอกว่าแดงน้ำเงินจบแล้ว น้ำเงินยอมคายมาตอนหนึ่ง ภายใต้สมการ1แลก2
อ๋อแสดงว่ามีการปรับครม.ไง
หมายถึงเรื่องปรับครม.จบละตกลงกันได้ละ
ลงตัวละ
แปลไทยเป็นไทยก็คือน้ำเงิน
ยอม
ยอมละ
เอาไปเลย
ปูผ้ากราบละ
ยอมเลยมท.1จะเอาใช่ไหมโอเคให้
สองเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกันหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
ผู้เลือกสวเป็นปฏิบัติการบีบน้ำเงินหรือเปล่าล่ะ บีบเรื่องอะไรบ้างล่ะ โอเค พักไปก่อนนะ แต่คราวนี้ มันก็เต็มไปด้วยคำถามเหลือพื้นที่เกี้ยเซียหรือไม่ ข่าวนี้ชัวร์หรือมั่วที่เขาคุยกันได้แล้ว เช้าวันนี้เรามีคำตอบ
ค่ะ
ในความวังเวงคำตอบก็คือมันจนมุม
เดี๋ยวจากวังเวงไปจนมุม
อ่ะคราวนี้เอาเพจจนมุมขึ้นจอ
อ่ะมาดูค่ะ
ด้วยความเคารพ ประเทศมันจนมุมก็เพราะว่าการเมืองมันทำท่าจะถึงทางตันวงเล็บหรือเปล่า
มันถึง ใช่สิ ค่ะ
เมื่อสักครู่วังเวงเราพูดถึง2จิ๊กซอว์ใช่ไหมจิ๊กซอว์ว่ากันด้วยเรื่องคดีฮั้วเลือกสว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อีกจิ๊กซอว์หนึ่งก็คือ
ก็ ปรับครม.
การปรับครม.ใช่ไหม
ว่าเขาจบแล้ว
โอเควันนี้ทำไมจึงจนมุม
อ่ะดูต่อเลย
ทำไมจึงทางตัน
ค่ะ
บนจอดูซ้ายมือ
หัวสวบานปลาย คดีหัวสวไปไกลเล่นถึงลูกเนวินไม่เหลือพื้นที่ให้เกี้ยเสีย
ที่มันไม่เหลือพื้นที่ให้เกียเซียเพราะมีคนสุมไฟ
อ้าว
มีคนขยายสงคราม
ค่ะ
ครั้งแรก เริ่ม จากอ g e n d a เพียงแค่ จะกดดัน
อ๋อกดดัน
จะต่อรอง แต่มีคนขยายสงครามสุมไฟ
ค่ะ
โยนฟืนเข้ากองไฟ
เล่นใหญ่เลย
ขยายมันจนกระทั่ง จากกดดันจากต่อรองจากบลัฟกันในทางการเมืองมันถูกยกระดับมันข้ามช็อตไปสู่สถานการณ์ เอากันถึงเลือด
กระซวกกันละ
ไม่ใช่แค่เลือด
เอากันถึงลูก
ขยายถึงลูกด้วย
นั่นแหละที่หนักคือตรงนี้แหละขยายถึงลูก
ดังนั้นไม่เหลือพื้นที่ให้เกียรติเสียละ
เพราะนี่เลย
บนจอซ้ายมือข้างล่างเห็นใช่ไหมครับประเด็น
บิ๊กทอทหารและบิ๊กทอธงขยายสงคราม แปลว่าอะไรอ่ะ ไม่เติมขยายอักษรย่อหน่อยเหรอเดี๋ยวคนก็มาถาม เดากันถูกไหมคะ เดากันเอง
เดากันเอง
ดูทรงแล้วพี่ดนัยไม่เฉลยให้หรอก
เอากันอย่างนี้ ย้อนกลับไปอ่านข่าวที่ผ่านมาเราเห็นแค่ภาพทวีสอดส่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ทวีสอดส่องถูกแช่แข็งศาลรัฐธรรมนูญ สั่งแช่แข็งห้ามทวีสอดส่อง
ไปยุ่งขิง DSI
ห้ามทหารมายุ่งกับ DSI
ใช่
แต่สงครามมันก็ยังระอุสงครามมันก็ยัง
มันหยุดไม่ได้แล้วไง
บานปลายกันไปเรื่อยๆจะหยุดก็หยุดได้แต่มีคน
ใช่มันหยุดไม่ได้ เหรอ ไม่ให้หยุด
ตั้งใจไม่ให้หยุด
สูงไฟโยน ตลอด
ทวีถูกแช่แข็งปรากฏว่าททงก็ยังทำหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ และแข่งขันขึ้น
แข่งขันกว่าเดิมโหดกว่าเดิมอีก
โอ้ใช่
ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ จะมีหมายเรียกชอช้างไปรับทราบข้อกล่าวหาไหม
เออมีไหม
น่าสนใจนะ
มีไหม
ดังนั้นบิ๊กทอทหารกับบิ๊กทอธงขยายสงคราม ทำให้มันบานปลาย ถึงขนาดนี้มันจึงแทบจะไม่เหลือพื้นที่ที่จะเกี้ยเสีย โอเคพักไว้ก่อนนะ
อ่ะฝั่งนี้พักมาดูอีกฝั่งหนึ่ง
สถานการณ์สงครามตัวแทน proxy war ในคดีฮั้วเลือกสวมันทำให้การเมืองเริ่มจะถึงทางตันหรือเปล่า คราวนี้ดูทางฝั่งขวามือบนจอ
ปรับครม.ไปถึงไหน
เมื่อวานเราถามว่าเราตั้งคำถามว่าชัวร์หรือมั่ววะไอ้ที่มีการปล่อยข่าวว่าน้ำเงินยอมแล้วยอมคายมท.1ภายใต้สมการ1แลก2อะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะเรามีข้อมูลใหม่
เราได้ข้อมูลที่ได้รับการยืนยันเมื่อวาน
ค่ะน้ำเงินไม่ยอมจบ ประกาศ ไม่คายมท.1และไม่รับสมการ1แลก2
<laughs> ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเรื่องปรับครม.จะไปต่อไงอ่ะ
เออ
มันไม่ชัดเลยอ่ะ
เออ
ที่มันไม่ชัดก็เพราะว่าสองขั้วอำนาจสองศูนย์อำนาจในพรรคเพื่อไทยเขามองต่างมุม
มองต่างมุม เห็นไม่ตรงกันเนี่ยพูดง่ายๆ
มุมหนึ่ง เขาต้องการกดปุ่มให้ตัดเชือกสีน้ำเงิน ไม่มีสีน้ำเงินก็ยังมีกล้าทำ
อยู่ได้อยู่ได้ ยังไปต่อได้
อยู่ได้
ไปต่อได้
กล้าทำสัญญาว่าจะสะสม กำลังรบ จะ ล่าหัวสสมาให้ได้อย่างน้อยๆ36ถึง 38ไม่ทราบ
จริงเหรอมายัง มายัง
ไม่ทราบไม่ทราบ ศูนย์อำนาจศูนย์ที่หนึ่งมีความเชื่อมั่น ในพละกำลังของกล้าทำ ทดแทนภูมิใจไทยได้
เพราะฉะนั้นตัดไปเลย
ดังนั้นตัดเชือกเลย
ตัดเลย
ดังนั้นตัดเชือกเลย
อ่ะและอีกศูนย์
ถ้าไม่คาย
มท
มท 1ตัดเชือกเลย
1 ให้
ไม่คายมท1ตัดเชือกเลย
ทั้งที่รู้ว่าเขาก็ไม่ได้คายง่ายๆนะเอาตรงนี้ไปบีบ
แต่อีกหนึ่งศูนย์อำนาจ
คิดยังไงคะอีกมุมหนึ่ง
เขากลัวเนวินซ่อนไพ่ ศูนย์อำนาจที่สองของพรรคเพื่อไทยเขากลัวเนวินซ่อนไพ่เพราะในยุทธจักรการเมืองนาทีนี้ นักซ่อนไพ่ต้องยกให้ครูใหญ่เนวิน
ณชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยชื่อนี้
ซ่อนไพ่เก่งมาก
เดาถูกเราไม่ถูกด้วยว่าเขาจะมีไพ่อะไรเปิดมา
ถึงเวลาทิ้งไพ่ในมือออกมาเมื่อไหร่หงายท้องกันเป็นแถว
หงายเงิบทุกที
มีผลงานเป็นที่ประจักษ์
หลาย
มีผลงานในเชิงประจักษ์
ใช่ เป็นที่
พิสูจน์ได้จับต้องได้สวสีน้ำเงินไง
ชัดเจน
โอเคชัดเจนและอื่นๆอีกมากมาย
นั่นชัดเจน
โอเค ก
สองมุมเห็นไม่ตรงกันนะ
็ด้วยความกลัว ซ่อนไพ่เก่งไม่รู้ว่าถ้าว่าตามศูนย์อำนาจที่หนึ่งแล้วจะเจออะไร
อาจจะตันกว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นตัวเองต้องรับทั้งหมด
รับเต็มเต็ม
เพราะตัวเองมีตำแหน่งตามกฎหมาย
ใช่ก็ต้องรับเต็มเต็มเพราะนั้นก็เลยอยากจะแบบเอ้ยอยู่กันไปเหอะแบบนี้
ดัง นั้นมันจึง คลาคสัง มันจึงคลาคสังถ้าจะมีการปรับครม.ก็น่าจะยังไม่แตะ สีน้ำเงิน
ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยไม่แตะสีน้ำเงินเลย
หรือเผลอๆนะ จะไม่มีการปรับครม.เลย
ปรับครม. ซะด้วยซ้ำก็อยู่กันไปแบบนี้แหละ
แม้กระทั่ง ความคิดที่จะปรับครม.ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเพื่อกำจัดจุดอ่อนในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองเผลอๆก็ต้องเป็นอันระงับยับยั้ง
ใช่เพราะก็เห็นไม่ตรงกันเหมือนกันศูนย์อำนาจ
ไม่รู้สิ
อย่ามาถึงจุดนั้นเลย
ทั้งซ้ายและทั้งขวามันทำให้การเมืองถึงทางตันหรือไม่
ค่ะติดตามตอนต่อไปค่ะ
บรรทัดสุดท้าย มันทำให้ประเทศจนมุมหรือเปล่า
นี่แหละคือสิ่งที่คนกังวล
เราพูดอยู่เสมอ การจะแก้ปัญหาของบ้านของเมืองได้
ค่ะ
การเมืองต้องนิ่ง
ต้องเคลียร์ต้องชัดเจน
การเมืองต้องแน่น การเมืองต้องชัด
ค่ะ
ไม่นิ่งไม่แน่นไม่ชัด
โอ้แย่
แก้ปัญหาอะไรในบ้านในเมืองก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะมันมีผลกระทบรุนแรงนะเรื่องของเศรษฐกิจ
ถูกไหม
ถูกต้องเลย
ชัดเจนนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่ดนัยบอกเสมอว่าไปคุยกับภาคธุรกิจแล้วเขากังวลก็เขากังวลเนี่ยแหละ
เขากลัวมากกว่าเรื่องภาษีทรัมป์เขาไม่กลัวละเรื่องภาษีทรัมป์
อืม อืม เขากลัวการเมือง
เขาไม่รู้ว่าวันนี้และพรุ่งนี้เขาจะต้องคุยกับใครถ้าเขาทำธุรกิจ
แล้วการเมืองเขาพอเจอสถานการณ์แบบนี้เขาก็ลังเลลังเลอ่ะอืม
ผมว่า ครึ่งปีหลัง 2568 จะเป็นห้วงเวลาที่ทำให้เราได้เห็นอะไรที่มันจริงๆครึ่งปีแรกของปีนี้มันมีมายาภาพยกตัวอย่างเช่นการส่งออกเยี่ยมเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันเยี่ยม
เยี่ยมเพราะอะไร
เพราะว่าผู้ซื้อทางฝั่งสหรัฐเขาเร่งซื้อของ ตุนสต็อกไว้เพื่อหนีภาษีทรัมป์
ก่อนภาษี ก่อนภาษีอืมใช่
ถูกไหมล่ะ
ยังมีเวลามันก็จะมาอัดตรงนี้เยอะตัวเลขก็สวย
ถ้าเขา ซื้อสต็อกจนเต็มละ และถึงห้วงเวลาที่ภาษีทรัมป์มันออกฤทธิ์ออกเดชประกาศมีผลบังคับแล้ว
เขาก็หยุดซื้อไม่ซื้อยอดก็หายไปหมด
มันซื้อไม่ไหวเพราะภาษีมันขึ้นมาจนกระทั่งเขาซื้อไปขายไม่ไหวไง
ก็ใช่สิไม่มียอด นั่นน่ะของจริงที่เราจะเจอ
นั่นแหละของจริงการส่งออกจากประเทศไทยจะพินาศสันตโลจะติดลบ
ใช่เผาจริงอ่ะ
18-20% ของการส่งออกทั้งประเทศส่งไปขายตลาดเดียวคือสหรัฐ
อืม
ชัดเจนไหม
แล้วถ้าเขาไม่ซื้อล่ะไม่ต้องคิดนะว่าอะไรจะเกิดขึ้น
การท่องเที่ยวของเราก็แย่
ค่ะ
จีนไม่มาแค่ประเทศเดียว
โหสาหัสสากัน
ธุรกิจท่องเที่ยวประเทศไทยหัวทิ่มเลย
ใช่ณตอนนี้
แล้วประเทศไทยเหลืออะไรที่จะค้ำยัน
เศรษฐกิจ
โอเคว่ากันไปสุดท้ายใครวะทำให้ประเทศมันจนมุม
เออใครอ่ะ
อยากรู้จัง
ใครอ่ะ
จะจับมาตีก้น
ใครอ่ะรู้ไหมรู้ไหมเดี๋ยวจะช่วยตีก้นด้วยอืม
ไม่รู้ สื่อ
<laughs>
ถ้าถาม พลตำรวจตรีชัตวัฒน์
สื่อมวลชนนั่นแหละตัวดี
สื่อมวลชนตัวดีทำให้ประเทศมันยุ่งที่มันยุ่งทุกวันนี้กับสื่อมวลชนนั่นแหละ
เออ หรือโดยเฉพาะเราเปล่า <laughs>
ใช่